เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารนะ พุทธปรินิพพาน สุทธเมธมิสันเทียกำลังปรับดินอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ สมานใจทนแล้วก็ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามรื้อแบบออกไป เพื่อจะเข้าไปแบบไปเข้าแบบด้านโน้นกับ ต้อยสมานเพียขันธา ปราณีหมายเกี่ยวกลางอยู่ฝั่งโน้นนะ ส่วนฝั่งนี้ตามภาพที่เห็นหงอคงก็มาแล้วนะ ช่างวุฒิก็ก่อได้สองชั้น สองชั้นครึ่งๆแล้วนะ แล้วก็ยังมีตุ๊กติ๊ก เริ่มก่อกันแล้วนะ มีสิริมาจันทเขต มี สีไพรบุญไทยสงฆ์มีสีรักม่วงน้อยแล้วก็ สมัยกมณีก็ว่ามาแล้วกับหนูคล้ายคำโฮมนะ หนูคล้ายบอกว่าปลอดโควิดเต็มที่เลยว่างั้น หนูคล้ายการันตีเลยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ มาถวายแรงกัน นะ ทีมหนึ่งก็จะไปเข้าแบบฝั่งโน้นเพื่อจะเทปูน ทีมนี้ก็เริ่มก่อ เริ่มก่อแล้วนะครูบาไทยก็เริ่มหัดก่อ หงอคงก็คู่กับครูบาชัย ทางศรีไพรก็คู่กับช่างวุฒินะ ส่วนสุตเมธอยู่กับหลานประดุกหลานผู้เบศอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้ตามภาพเลยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนก็ถวายแรง ต้อยสมานอยู่ฝั่งโน้น ผาหนูอยู่ฝั่งโน้น สมานใจทนอยู่ฝั่งโน้นนะครูบาโตอยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้เป็นการถวายแรง ที่เราถวายแรงนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ตรงกลางเหลือสองเมตรสามสิบอ่ะ ทับหลังข้างละสิบห้านะ ทับหลังข้างสิบห้า มันเกินบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรเห็นไหมประมาณนี้ สองเมตรสามสิบเลยตรงกลางตัดตรงกลางไปเลยเหลือสองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบถึงไหมถึงใช่ไหม นั่นแหละประมาณนั้น แต่มันแลบมานิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไร เราจะประมาณสองก้อนแล้วก็เรียงแบบเนี้ยมันจะพอดีหรือว่าขาดเกินนิดหน่อย อันนี้ตามภาพเลยนั่นก็มีโคสิตาจะมาผูกลวดผูกเสาอยู่ตรงนี้ อ่า เราถวายแรงถวายงานอยู่ตรงนี้นะ เราทำงานอยู่นี่เราก็กลัวโควิดกันอยู่นะนะกลัวอยู่นะไม่ใช่ไม่กลัวนะตัวหดกันหมดแล้วตอนเนี้ย นะ อ่าทำการทำงานกัน ต่อไปต่อไปขอบคุณน้ำปานะจาก เอ่อ น้ำปานะจาก ตุ๊กติ๊กนะ แล้วก็จาก ของโคสิตาของคุณสมานธรรมนะ เอามาเลี้ยงกัน แล้วก็ได้ดื่มได้กินกันไปด้วยนะ อันนี้ตามภาพเราเราก่อแล้วพระอาจารย์ อำนวยการก่อเองแล้วก็ดูแลเองว่าเลี้ยงยังไง เพื่อจะไม่ต้องตัดหิน ไม่ต้องตัดอิฐมวลเบางั้นไม่ไหวฮะ ทำอย่างไรเราไม่ต้องตัดเราจะค่อยไปค่อยมาแบบไหนไม่งั้นต้องมาตัดแปะหน้าแปะหลังโอ้โหไม่ไหวจริงๆอ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มทำการทำงาน เห็นเป็นภาพชัดขึ้นมาแล้วในวันนี้ วันนี้ก็จะไล่กันไป แล้วก็ทำงานกันไปให้สำเร็จประโยชน์ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน วันนี้ทีมขนอิฐมวลเบาเราแข็งแกร่งสีรักม่วงน้อย แล้วก็ต้นขาแข็งแรงที่สุดเลยปีนภูเขามาเยอะหนูคล้ายคำโฮม ปีนภูเขาจังหวัดเลยมาเยอะนะ แล้วก็เป็น คนเซิง เซิง เพลงมหาปรินิพพานด้วยเป็นคนที่อายแต่ขึ้นในเวทีก่อนหมู่ นะหนูคล้ายนะก็ขี้อายนะ คนขี้อายแต่ขึ้นก่อนหมู่เลยนะหนูคล้ายเนี่ยนะ สาธุกับทุกท่านแล้วก็เราปรับตรงนี้แล้วนะ อาจารย์แดงผอน้องก็มาแล้วนะเดี๋ยวเสือช้างไทยก็คงกมลชนกคงตามเข้ามาได้ถวายงานลุยกันเลยนะ จะได้มาปรึกษาหารือกันแล้วก็ทำงาน เป็นทีมช่วยกันช่วยกันในวันนี้นะ ตามภาพเลยด้านนี้ก็ด้านนี้บันไดก็บันไดด้านหลังเข้าแบบคานที่จะเทก็เข้าแบบ เรามีเทพื้นตรงนี้ด้วยนะ เรามีเทคานฝั่งด้านหลังด้วยเรามีก่ออิฐ มวลเบาอันนี้ด้วยนะ อ่า ยังไงเสียก็ต้องเอาให้แข็งแรงแหละในวันนี้นะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ได้มาถวายแรงแล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานด้วยกัน สาธุกับทุกท่านนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ได้เห็นหน้าเห็นตาคนมาเพิ่มเติมก็ไลค์เพิ่มเติมเพื่อจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร